คือบรรยากาศ ไอตอนน้ำท่วมเนี่ย
อ่ะหงอยชาเหี่ยวชาแล้วตอนนี้ล่ะโอ
เฉา หงอย มากเลย ปีใหม่มานี่เมสดชื่นเหมือนปลาพ้นน้ำอ่ะ
้ตอนนี้สดชื่น
น้ำลดแล้วอ่ะมันก็ต้องสด่ต้องชื่น
ใช
น้ำลดแล้วมดต้องกินปลาแล้วล่ะ
ใช่
มดกินหม่ำสิ
เออ
คึกคืนอย่างกับโดนแดดยามมาวันอาทิตย์ พร้อมพร้อมทุกอย่างพร้อม
พร้อมแล้วนะคะผู้แข่งขันของเราก็พร้อมคุณเป้พร้อมไหมคะ
นะ พร้อมเช่นเดียวกัน พร้อม
คุณอาร์ตล่ะคะ
พร้อมนะครับ
แล้วคุณต้นล่ะคะ พร้อมสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
พร้อม หลังจากยืนกันมานานเมื่อยก็เป็นเกมเก้าอี้ดนตรี
ทำไมล่ะ อ๋อจะให้นั่ง
โอ้
หลังจากจับคู่กันแล้วก็เก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ของฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้มันมีอยู่7ตัวเพราะจะจับมาแล้วเดี๋ยวจะมีตัวแถม1ก็เป็น3ใช่ไหมก็เป็นคู่2คู่2แล้วก็เป็นทีม
จะให้นั่ง โอ้โห แล้วยังไงจะต้องมี
3ก็ไปเดินหลังจากมีดนตรีเสร็จแล้วครับมาร์คตำแหน่งนี่แหละ
คล้ายๆเลือกเอาไว้
เลือกเอาเลยเก้าอี้ของฉันต้องเป็นตัวนี้แน่นอน
เลือกเอาไว้
พอเสร็จท้ายหยุดดนตรีหยุดเนี่ยไม่ให้รีบนั่งปกติจะต้องรีบนั่งไหมไม่ต้องรีบนั่งครั้งนี้
ทำไมล่ะ
เราก็ค่อยบรรจงนั่งพร้อมๆกันเพราะจะมีตัวหนึ่ง มันจะนั่งไม่ได้
เพราะว่า
มันจะพรุบลงไปเลย ตรงนี้นี่แหละ
โหมันเดียวพรึบไปเลยมันดูยากนะมันดูยากนะเนี่ย
มันจะพรึบไปเลยเพราะมันจะมีตัวหนึ่งคล้ายเก้าอี้
แต่ไม่ใช่
ปีหรือไงมันเนี่ยฮะ
คนที่เหลือสุดท้าย แล้วยังเป็นเก้าอี้อยู่
ค่ะ
ได้คะแนนไป
นั่นแหละ
จับคู่นะครับคู่ดีก็จะมีโอกาสได้นะครับไปเลยนะครับ1 2 3ลุยเลยครับเชิญโอ้โห
ไปเลยค่ะเก็บ
ตอนนี้มันปีใหม่แล้วนะ
หนูบอกแล้วว่าอย่าให้น้ำลด
ที่จับนี่คือไม่ได้จับ
อ้าว
อ้าว
ว่า
ไอ้เป้
เดี๋ยวนี้พูดอะไรนะ
ไอ้เป้น้องว่า
ไอ้เป้ไอ้เป้ว่าภาษาอีสาน
เมื่อกี้ก่อนมานี่พริมเลยนะ
อัด
เปล่า
ไม่เหรอ
โอ้โห
จบเลย
เดี๋ยวพี่น้องเขาเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
พี่น้องเจอกันแล้ว
เจอแล้วเจอทั้งคู่แล้ว
เป้เจอเป้พอดี
เป้เจอปอบ
เป้เจอปุกปุย
เป้เจอปุกปุย
เท่งล่ะ
อาร์ตก่อนอาร์ตเจอ
อาร์ตอืดมึง
ต้นกับมะม่วง
อ่ะโอเค
ครบนะ
ตัวช่วย
เหลือ
ตัวช่วยตอนนี้เขาเป็นคนเลือกกลับนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะอยู่กับใคร
อยากอยู่กับใครอ่ะ
ช่วยจะบอกว่าเก้าอี้ดนตรี มีตัวปลอมถ้านั่งปุ๊บมีพัง
โคะเลย
ไอ้นี่พังทุกตัวแน่
เอ๊ะกี้พูดอย่างนั้น
เขาเลือกใครเขาได้เปรียบเลยนะ
เมื่อกี้จับแล้วไม่เลือกนะ
งอง
แต่โอ้งอไม่ช่วยนี่ค่ะ
โอ้โห มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มี
ต้นมะม่วงและก็ทับทิม
ไม่ต้นมะม่วงที่มันตายแล้วไงทีนี้ก็เริ่มมีปวกแล้วเนี่ย ปวกกินแล้ว
เลือกอยู่นี่
เลือกก่อน
ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมหนูขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
ตั้งแต่พี่ตั๊กกับพี่ตาออกมาเหมือนยาย่ากับณเดชน์มากเลย
ยาย่าหรือยาย่า
มันมียาย่ากับน้าเดชน์
จับถูก
อันนี้ณเดชน์นี่อะไร
ณโด่ง
ตรงไว้ไปนิด
ส่งไวไปนิดนึง
สายชน ตรีจะมาแล้วก็เลือกแล้วอย่าเพิ่งนั่ง อย่าเพิ่งนั่งขอให้ท่านผู้ชมได้สะใจจะทำท่าจะเต้นจะอะไรได้หมดเลยจะสวดมนต์สวดคาถาได้ห้ามแตะต้องผ้าและเก้าอี้ของฉันเลยนะเล็งได้เลยพร้อม ดนตรีไป เอาละครับ ใจเย็นใจเย็นเลือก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 ครับเลือกเลือกเลือก เลือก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  เลือกโอเคโอเคโอเค
อันก้นไว้
เอาละครับต้องมาพร้อมกันนับหนึ่ง
สอง สาม
ปั๊บ ไปซะแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยไปซะแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ไปแล้วหนึ่ง ดนตรีไปครับ ไปแล้วครับเอาละครับ อ้าวเดินปั๊บปั๊บ เดินเดินเดินไป ไป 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 ไปสอง
เดิน เดิน
โอเค โอเค ไป มา เอาละครับใจเย็นๆใจเย็นๆเลือกครับเลือกเอาครับหันก้นไว้ครับหันก้นไว้
หันก้นไว้
หันก้นไว้
มันคงไม่อยู่ที่เดิมหรอก
ไอ้ยะพร้อมกันนะครับพรวดเลยนะครับนับหนึ่ง สองพรวดไปเลย
มันคงไม่อยู่ที่เดิมหรอก
ไป
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวโดนหลอกเหรอ ยังไงเนี่ย
ตะกี้ก้อนอะไรมันรวมกันน่ะ
หยิบผิดหรือเปล่า
เอาหัวโขกกันนะกึกเลยเนี่ย
ทำไมมันมีหกตัว
เอ๊ะมันต้องมีอันเดียวสิ
เออแล้วทำไมมีหกอ่ะหยิบผิดเหรอ
ต้องหัวโขกกันป๊อกแล้วปากเบี้ยวถึงยังไงเนี่ย
เอาแบบที่ไม่ใช่ตัวเดียวไอ้ตัวเดียวไอ้ตัวที่เหลือมันต้องใช่
เดี๋ยว
เอาตัวหักกับตัวเดียว
เอาเขานี้
ผิดเหรอ
บลือบลือครับ
เอาใหม่เหรอ โอ้ตายแล้วเกมบ้าบอคอแตกมีเบื่อเอาใหม่ด้วย
ชีวิตเราก็ไม่ค่อยได้อะไรดังหวังมาก ค่อยๆทำไป
ตาย
เจ้าหน้าที่เคลียร์มันต้องเอาที่ไม่ใช่ตัวเดียว
กว่าจะได้มาซึ่งเจอจุนของครอบครัว
โอ้เจ้าหน้าที่
ตายนี่
มันต้องตัวเดียว
หักมาก
สนุกกันใหญ่นะสนุกกันใหญ่
เอาละ ตัวเดียวคนเดียวครับ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับใครจะโดน เอาละเลือกใจเย็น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 อย่าเพิ่ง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 ใจเย็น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 เฮียเช็คโอเคไหม
เลือกกันยัง
อย่างแรกอยากเปลี่ยนไหม เปลี่ยนกันเองแล้วแต่
เปลี่ยนได้เลย
ตอนนี้เอาจองอ้าว
พี่เท่งนู่นเลย
โอเคพร้อมนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไง โอเคนะหันหลังหันหลัง
เห็นอะไรผิดปกติอ่ะ
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วหนึ่ง สอง สามลง เกือบไปแล้ว
จะเปลี่ยนตั้งแต่เสียงมาแล้ว
เอาละ
เอาตัวนู้นก็ดีแล้วอะ
ออกครับออกนะ
เลย
เป้ไม่ว่าเขานะ
ไม่ว่าครับ
เพื่อนเป้ออกไปแล้วเพื่อนเป้โอ้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
เป้
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
โอเคพร้อม
เกิดอะไรขึ้นพี่
ดนตรีไป เอาละเอ้า เอ้า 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 ดูจังหวะนี้ เอ้า เอาละใจเย็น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 เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนใจเย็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 น ใจเย็นโอเคโอเคไหมโอเคไหม
ผมโอเคแล้ว
ผมโอเคแล้ว
โอเคโอเค
ครับมันคงไม่อยู่ที่เดิมทั้งสองสามทีหรอกนะ
หันหลังหนักหนักลงแรงแรงพร้อมนับหนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทีมเป้1-3นะที่เหลือ ของต้นนี่มีหม่ำมีตุ๊กกี้ด้วยอ่ะพร้อมดนตรีไป เอาให้ได้ครับ1-3ระหว่างเป้นะครับกับอีก3ชีวิตโอ้โห เอา โอ้โห เอาละหยุดแล้วว่าไง ว่าไง ว่าไง เคลียร์ไหมโอเคไหม โอ้โหได้เปรียบมาก3-1ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเป้โดนนะที่เหลือชนะเลยแต่ถ้าทางด้านสีน้ำเงินโดนเป้ยังอยู่พร้อมลงหนักหนักนับหนึ่ง สอง สาม เหมือนรู้ชะตากรรมยังไงอ่ะ
พี่รู้แล้วเหมือนชะตากรรมมันบอกพี่
ไม่รู้ได้อย่างไร
ไม่เป็นไร
เป้ยังมีลุ้นนะครับแต่นี่เหลือ1-2อยู่หรือไปครั้งนี้หรือจะเหลือตัวต่อตัวพร้อม ดนตรีไป เอาละครับ1-2อยู่ยากมาก เอา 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 เอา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  เอาอย่าเข้าครับอย่าเข้าครับอย่าเข้าครับ เลือกแล้วครับเลือกแล้วเลือกกันใหญ่เลือกกันใหญ่เลือกกันใหญ่ เลือกเลือกเลือก หนึ่งตัวจะไปหนึ่งตัวจะอยู่ เอาเอา เลือกแล้วครับเลือกแล้วครับ
เปลี่ยนกับพี่ไหม
ไม่เปลี่ยนพี่เอานี้
มั่นใจมั่นใจ
เอายังไงเคลียร์กันมองหน้าเคลียร์กันได้ เปลี่ยน เปลี่ยนใช่ไหม เอานับนะนับนะ เอานับ หนึ่ง สอง
พี่อยากให้เป้เห็นท่าพี่ล้ม
โอ้โห
อีกรอบ
ไม่มีใครรู้แล้วก็แล้วแต่ โอ้โหกลับกลายเป็นว่าเหลือตัวต่อตัวแล้วครับ เอาละเหลือตัวต่อตัวแล้วครับมาแล้วคราวนี้แหละขอให้เต้นห่างๆหน่อยพร้อมดนตรีมาเอาละเดินห่างหน่อยนะครับเดินห่างหน่อยนะครับ เดินห่างนะครับเลือกเอานะครับเลือกเอาครับ เอาเลือกเอาดีๆ เอาไงเอาไง เอา ใครจะอยู่ใครจะไป หนึ่งคะแนนเอาละครับเอาไง แล้วแต่ แล้วแต่
โอส้ม
แล้วแต่โอ้ยเสียวไส้โอ้ยแล้วไง แล้วไง เอาไง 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 พร้อมนับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ ฟิตแล้ว
พอเลือกเสร็จปุ๊บตอนแรกไปอยู่นู่นนะพอมานี่ปุ๊บเอาเชียร์ ไม่ทันซะแล้ว โอ้โห อ้าวสรุปคะแนน
สู้กันสุดชีวิตอ้าวรอบนี้คุณต้นได้ไป1 คะแนน
ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day สดใสนะฮะแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นท้าคนชนคลิป
เดี๋ยวรู้ดูคะแนนกันก่อนนะคะตอนนี้คุณเป้0 คะแนน และคุณอาร์ตนะคะ0 คะแนน ส่วนพี่ต้นตอนนี้มี1 คะแนน รอบนี้นะคะอะไรนะคะท้าคน
ชน
คลิปสนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมี
เอาละเชิญสามท่านไปทางด้านนี้เลย แล้วบอกท่านผู้ชมนะฮะท้าคนชนคลิปคลิปต่างๆที่ออกไปเป็นคลิปมาจากทั่วทั้งโลกเลย แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่แบบมหัศจรรย์พันลึกว่าสามารถทำได้อย่างไรเยอะแยะมากมาย แต่คนไทยทำไมเก่งกว่าหรือทำได้เหมือนกันก็มาท้ากันมาเจอกันมาชนกันคลิปที่จะมาให้เห็นก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันเอ้ามาเลยเชิญ คนไทยเราเก่งมากครับแล้วคลิปมาปุ๊บมาท้ากันทีไรก็โอ้โหมันทุกที
ใช่ค่ะ
คลิปแรกของผมนะครับพาเหรด หรือการเดินสวนสนาม ไม่ใช่สองคนครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน
โอ้โห
เอาให้มันมีดีกว่าคนไทยเราก็แล้วกันนะ
มีดีครับ
ดู
เห็นแล้วจะดูเลย
ดูขอดูมา
คุณต้องเร็วแบบนี้คุณต้องเร็วแบบนี้ โอ้โห พร้อมมาก
<laughs>
กี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะอาคูเลเล่นิยมและฮิตมาก
อะไรนะอาราเล่
อาลาเล่ไม่ใช่ค่ะอาเล่ใส่แว่น
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เล่นได้
แล้ว
ร้องได้
ถูกต้อง
แต่ว่าของหนูเป็นเด็กเล่น
เฮ้ย
เด็กเล่นอะคูเลเล่แล้วไม่ได้เล่นเฉยๆร้องด้วย
เล่นแบบเล่นไม่ได้เล่นไม่
มี inner ในการเล่นร้องชัดเจน
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
3 ขวบค่ะ
3 ขวบ
ไปดูไหมคะ
ดู ชาติไหนชาติไหนอ่ะจีนอ๋อจีนโอ้แต่จีน
ไม่ชัดเถอะ
จะบอกว่า
เด็กมาก
จะบอกว่าที่หน้าตาไม่ใช่ acting นะคะ
อะไรคะ
ไม่ใช่ inner ด้วย
เพราะว่า
ขี้มูกจะไหล
วัด
คุณว่าพอผมดึงผ้า จะร่วงไหม
ร่วงสิ
ร่วงอะไรก็ร่วง
ร่วง
ร่วงเลยครับ
ดู
หลบไหม
มีวัด
เมื่อกี้เวลาต้องพักก็ไม่ดูเมื่อกี้เนี่ย
อะไร อะไรอ่ะ
ถามก่อนเลยมันเก่งตรงไหนเนี่ย
ที่ลงล่างเขาอย่างนี้
นี่ขวดแก้ว
จานชาม
ขวดแก้วแตกไปแล้ว
เปรี้ยงปังเปรี้ยงปังหมด
นี่เขาว่าละเนระนาด
อันนี้ทำไม่เป็นแต่ว่าลูกพี่ผมทำเป็นอันนี้แค่สั้นๆนะ ของเขายาวกว่านี้อีก
อะไรยาว
ผ้านี่แหละยาวเป็นเกือบ 4-5 เมตร
โอ้เหรอ
พืชเดียวไม่มีร่วงไปดูครับ
โอ้ย
ผ้าปูโต๊ะตะลึงดึงแล้วไม่ร่วง
When nothing but the second best will do. He then turns his attention to the tablecloth.
I want to be able to pull this tablecloth evenly, so I'm going to put a pipe at the end of it, just like we see in the video. But the fact that this seam is super parallel to the entire tablecloth is quite critical to an even pull across everything. I hope I've achieved it.
The final step is the table decoration. First with a cloth of lightweight satin, and on top of that, well...
This is one place setting. We need 23 more, which means we're going to need some help. That's what they're here for.
Adam's elves make quick work of the table laying, copying the video as closely as possible. And with the motorcycle hooked up, time for some predictions.
I'm of two minds about this thing. Part of me really wants to see it succeed. The other part is looking forward to the horror show of everything hitting the ground, especially on high speed. I can't tell which I want more.
เดี๋ยว
ความเร็วความเร็ว
ไม่แต่จานมันจะหนักกว่านี้
คนไทยก็ทำได้
เฮ้ย
มี
อีกแล้ว
มี
ท้าแล้วเหรอ
ท้าแล้ว
ท้าคนจนคลิปเลยเหรอ
มีแล้ว
คนไทยเรานี่นะ
คนไทยเก่ง
มาไหม
มาเข้ามาแล้ว
มาเหรอ
เอาเชิญเชิญ
เอามาเลย เอาละเอาละ
ตัวก่อนไหม
แนะนำตัวแนะนำตัวคุณอะไรครับ
นิธิโรจน์เจรโชควัชระ
นี่พระเอกดีกว่าพระเอกดีกว่าห้ามแตะเหรียญใช่ไหมฮะ
ห้ามแตะเหรียญนะฮะ
อ้าวพอได้แล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ คราวนี้นิ่งมากเลยอ่ะ
นิ่งมากเลย
นิ่งมากเลย25 เหรียญ25 เหรียญ เฮ้ย สุดท้ายเลย40โอ้โห40อันนี้ผมบอกว่าสุดท้ายนะแปลว่าตั้งใจความสูงมันบิดไปบิดมาด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห40ถึงเวลาสำคัญเอาเทลมีมา มอบก่อนรับเลย
เครื่องสำอางเทลมีค่ะ
โอเครับแล้วแปลว่าเกิดการท้าเกิดขึ้นแล้วฝากถือกลับ เอาละเอาละ
อย่าขโมยเงินนะ
เราจะท้าคุณนิธิโรธ สูงสักกี่เหรียญดี สัก60 โอ้60
หมดกว่า
60ท้าคนชนคลิป60เหรียญ ได้หรือไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า60เหรียญได้หรือไม่ได้
อ่ะใครตอบก่อน
อ้าวมาเป้ก่อนได้ไม่ได้60
ได้ครับ
อ้าวได้ไอ้ได้คือว่าได้ตอบนะไม่ใช่ว่าได้หรือไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มา
อาร์ต
นัดได้ไม่ได้
ผมว่าได้
โอ้โห
ได้แล้ว
เชียร์นะเชียร์คุณต้น
ต้องเชื่อว่าได้เหมือนกันครับ
โอ้โหมั่นใจ ตกลงตอบว่าได้ทั้งหมดเลยนะฮะ60เหรียญได้หรือไม่ได้ หายใจสักครู่หนึ่งและเดี๋ยวท่านผู้ชมเราไปลองดูก็ได้ระวังเบรกนี่นะครับแต่แป๊บหนึ่งแล้วจะกลับมาดูว่าคุณนิติโรธได้หรือไม่ได้นะฮะสักครู่นะครับ ชินยาน Sunshine Day 60เหรียญนะครับ แล้วเหรียญมันจะเหมือนกับ ตัวปุ้งงอไปงอมาอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห เวลาแล้วแต่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่แล้วแต่เลยนะครับ60เหรียญนะฮะทุกคนบอกก็ได้นะครับ พร้อมนะครับ ดูนะครับ ว้าวว้าว